ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของกรรมเก่า ที่ตามภาษาบาลีท่านเรียกว่าบุพกรรม คือกรรมของกัณหาและชาลี ในเรื่องนี้ปรากฏว่าบรรดาประชาชนในสมัยปัจจุบัน พากันโจมตีองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เนืองๆ ความจริงการโจมตีพระพุทธเจ้านี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับบรรดาผู้พูด เพราะเรื่องราวต่างๆมันผ่านพ้นไปนานแล้ว แต่เห็นทางมีอยู่ทางเดียวคือว่าจะประณามพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสื่อมทราม แต่ว่าการจะทำยังไงก็ตามพระพุทธเจ้าจะเสื่อมทรามและเสียหายไม่ได้ ทั้งนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้ว เราจะนั่งนินทาว่าร้ายพระพุทธเจ้าสักเพียงใดก็ตามที ไอ้ความชั่วมันก็ตกอยู่กับตัวของบุคคลผู้พูดฝ่ายเดียว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านินทาไปสังสาคำว่านินทาและสรรเสริญเป็นความชั่วของบุคคลที่เกิดมา ผลที่เขาจะพึงได้รับในปัจจุบันนั่นก็คือความเสียหาย เขาเสียหายกันตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะพูดให้ฟัง คือเสียหายเพราะเสียเวลาประกอบกิจการงานของเขา ถ้าเขาจะเอาเวลาที่เขามานั่งนินทาพระพุทธเจ้าไปประกอบงานให้เป็นประโยชน์ เขาก็จะมีคุณมีประโยชน์มีทุนทรัพย์ขึ้นมามากสมมติว่าเขานั่งนินทาวันละ1 นาที ถ้า10 วันมันก็10 นาที100 วัน100 นาที ปีหนึ่ง365 วันสิ้นเวลาการงานไป365 นาที ถ้าลองคิดว่าเวลา365 นาทีนี้ถ้าเขาจะถอนหญ้าหน้าบ้านเขานาทีละ1 ต้น หญ้าที่มันรกอยู่มันก็จะเตียนไป365 ต้น เห็นไหมบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ท่านผู้ถูกนินทาไม่มีความเสียหายแต่ว่าบุคคลที่นินทาเท่านั้นมีแต่ความเสียหาย เมื่อการนินทาไม่ได้อะไรแล้วก็เสียผลประโยชน์ของตน ต่อที่นี้ไปเรามาพูดถึงว่าอุปนิสัยคือจริยาขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงให้ทานกัณหาและชาลี นี่เป็นประเพณีของบุคคลที่จะเป็นพระพุทธเจ้าทุกท่าน เพราะมีกฎเกณฑ์บังคับ ว่าท่านที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องเสียสละใหญ่ คือเสียของที่รักที่สุดของตัวนั่นก็คือบุตรธิดาและภรรยาเป็นต้น ว่าสิ่งทั้งสองรายการนี้บรรดาประชาชนทั้งหลายมีความรักกันมาก นี่คนที่จะเป็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องเป็นนักเสียสละ เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าที่เกิดมาแล้วสงเคราะห์บรรดาพุทธบริษัท พระองค์ไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆแม้แต่เทศให้ชาวบ้านฟังก็ไม่มีค่าจ้างเหมือนกับพระสมัยปัจจุบัน สิ่งที่จะตอบสนองคุณท่านนั่นก็คือความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัท พระองค์มีความพอใจอยู่เพียงนั้นถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง มีผลตามความประสงค์คือหนึ่งไม่ทำความชั่วทั้งหมด สองทำแต่ความดี สามรักษาจิตใจชำระจิตใจของตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์จากกรรมที่เป็นอกุศล นี่องค์สมเด็จพระทศพลต้องการผลที่ตอบสนองเพียงเท่านี้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ที่บำเพ็ญบารมีมาตั้งเสียสงไขยกำไรแสนกัป ต้องการผลเพียงเท่านี้ไม่ใช่ค่าจ้างรางวัลใครเขาจะนินทาว่าร้ายนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้คำนึงถึง เพราะพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าเขาจะนินทาแบบไหนก็ตามถ้าพระองค์ทำดี พระองค์ก็ไม่ทรงเลวไปตามคำเขาว่า แต่ถ้าหากว่าเขาพระองค์เลวแล้วใครจะชมสักเท่าไรก็ตามทีพระองค์ก็ไม่ดีตามคำชม และนี่กฎเกณฑ์แห่งการเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องสละลูกและเมียเป็นทาน ถ้ายังไม่สละลูกไม่สละเมียเป็นทานเพียงใด ท่านผู้นั้นจะถือว่าเป็นพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ จะไม่มีโอกาสได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ และโดยปกติลูกและเมียทั้งสองฝ่ายนี้ถ้าสร้างกรรมดีเข้าไว้ ก็จะไม่ต้องทุกข์ทรมานอะไร ดูตัวอย่างเช่นพระนางมัทรี เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ เมื่อให้ลูกเป็นทานไปแล้วต่อมา องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ให้นางมัทรีเป็นทานสละเมียเป็นทานไปอีก ตอนสละเมียเป็นทานนี้ความจริงพระนางมัทรีไม่มีกรรมใหญ่ ที่จะเข้าสนองผล ก็เป็นเหตุให้ทิพอาจของพระอินทร์บรรดุกัมพลศิลาอาจ เคยอ่อนประดุจหนึ่งว่าสำลีแข็งกระด้างขึ้นมา ท้าวเธอมีความสงสัยว่าเหตุอะไรจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีบุญ ก็ทรงทราบอุปนิสัยความนึกคิดขององค์สมเด็จพระจอมไตรในสมัยที่เป็นพระเวสสันดร ว่าหน่อพระทินากรจะต้องสละพระนางมัทรีให้เป็นของคนอื่น และพระนางมัทรีนี้ก็เป็นคนคู่บารมีขององค์สมเด็จพระชินสีมานาน เป็นกษัตริย์และก็เป็นคนดี ถ้าให้ไปกับคนอื่นที่เป็นมีนิสัยหรือมีสัญชาติเป็นทาสทาสีก็ไม่เหมาะสม ควรที่พระองค์เองจะต้องเสด็จไปรับเสียเอง ฉะนั้นพระอินทร์มีความกรุณาในพระนางมัทรีเพราะอาศัยความดีที่สั่งสมบารมีมามาก เป็นคู่บารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระอินทร์จึงได้แปลงเป็นพราหมณ์ลงมา ขอพระนางมัทรีองค์สมเด็จพระชินสีก็ทรงประทานให้ ก่อนที่จะประทานให้ก็แจ้งกับนางมัทรีว่าอันนี้เป็นจริยาของบุคคลที่จะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องให้ลูกและภรรยาเป็นทานขอนงครานจงอย่าขัดข้องเลยจงโมทนาด้วย เมื่อพระนางมัทรีทรงทราบเจตนาขององค์สมเด็จพระชินสีก็ไม่ว่าอะไร ตามใจทุกอย่างยอมไปตกอยู่ในอำนาจของพราหมณ์ และองค์สมเด็จพระพิชิตมารเวลาที่เป็นพระเวสสันดรก็นำพระนางมัทรี มาและนั่งใกล้ท่านพราหมณ์ คือที่เขาเรียกกันว่าอินทพราหมณ์ คือพระอินทร์แปลงตัวเป็นพราหมณ์ เมื่อเข้ามาใกล้แล้วจึงได้หลั่งน้ำที่โนทกให้ตกลงบนฝ่ามือ แสดงถึงการให้ เมื่อเป็นอย่างนี้การให้จึงชื่อว่าจบกันไปหมดเกมแห่งการให้ เมื่อพระอินทร์ได้รับพระราชทานพระนางมัทรีแล้วจึงได้กล่าวถวายองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อเวลานี้พระนางมัทรีเป็นสิทธิของข้าพระพุทธเจ้า แต่ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายคืนเข้าไว้ แต่ขอพรว่าถ้าจะให้พระนางมัทรีกับใครแล้วก็ต้องขออนุญาตข้าพระพุทธเจ้าก่อน เพราะข้าพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของ แต่การมอบไว้นี่ก็ให้เป็นสิทธิในการใช้สอยอยู่ร่วมในฐานะสามีภรรยาก็ได้ หรือว่าจะรับไว้เป็นคนใช้ก็ได้ห้ามบุคคลอื่นทั้งหลายที่จะมาขอต่อ ถ้าใครมาขอต่อแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อน เมื่อข้าพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถจะให้ไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรในสมัยนั้นที่เป็นพระเวสสันดรก็ทรงรับ นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท มาดูพระนางมัทรีที่ถูกให้แต่กฎของกรรมเดิมที่นางทำไว้กรรมชั่วมันไม่มี ก็เป็นเหตุให้ที่พระอาจของท้าวโกสีสกเทวราชแข็งกระด้างเป็นเครื่องเตือนใจ เป็นเหตุให้นางมัทรีไม่ต้องไปอยู่กับพราหมณ์ แต่ความจริงไปอยู่ก็ไม่เป็นประโยชน์เพราะพราหมณ์นั้นเป็นพระอินทร์ เมื่อพระองค์ทรงพระราชทานพระนางมัทรีให้เป็นชายาของพราหมณ์พราหมณ์ถวายแล้ว พราหมณ์จึงได้แสดงความจริงกับองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแปลงจากกลายจากความกลับมาเป็นพระอินทร์ตามเดิม แล้วก็ประกาศให้ทรงทราบว่าข้าพเจ้าคือพระอินทร์ นางมัทรีเป็นของข้าพเจ้าพระองค์จะให้ใครไม่ได้เด็ดขาด เมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงรับรองแล้วจึงได้ขอพรกับพระอินทร์8ประการ พร8ประการนี้ก็คือ1ขอให้ได้เข้าครองพระราชฐานตามเดิม2ให้รับความกรุณาเมตตาจากพระราชบิดาพระราชมารดาและบรรดาประชาชนทั้งหลายเป็นต้น เป็นอันว่าพร8ประการไม่ต้องกล่าวกันเราไม่ได้มาโทษอัตพรไม่มาเทศอัตพรกัน อัตพรคือพร8ประการที่ขอจากพระอินทร์ไม่ได้เทศเรื่องนี้ นี่เรามาคุยกันถึงเรื่องกรรมของบุพกรรมของกัณหาและชาลี ที่ชาวบ้านชอบโจมตีว่าพระเวสสันดรเห็นแก่ตัวมาก ไม่เห็นแก่ความลำบากของลูกและเมีย แต่ว่าคนที่พูดนั้นถ้าไม่ทราบความจริงก็ไม่น่าจะตำหนิท่าน แต่คนเราลงโง่สิอย่างเดียวตำหนิกันไม่ได้ แต่คนที่จะตำหนิได้นั้นก็ต้องเป็นคนที่ไม่โง่ แต่ว่าคนโง่แล้วไม่รู้ตัวโง่อวดฉลาดอย่างนี้เขาเรียกกันว่าโง่แกมหญิง ไม่ว่าชายหรือหญิงใช้อะไรไม่ได้ทั้งหมด แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านไม่ได้ตำหนินี่อาตมาก็ไม่ตำหนิแต่พูดให้ฟัง ว่าโง่จริงๆนี่น่าสงสารถ้าโง่แกมหญิงนี่ไม่น่าสงสารเลย นี่เรามาพูดกันเรื่องพระกัณหาและชาลี เมื่อพระราชบิดามอบหมายตนเองนี้ให้เป็นสิทธิของใครล่ะของตาชูชก เมื่อตาชูชกแกได้กัณหาชาลีเป็นสิทธิแล้ว ตาแก่ผู้ใจแกล้ว แทนที่จะปลอบโยนกัณหาและชาลีเป็นการเอาอกเอาใจ กลับมีความคิดเสียใหม่ว่าเด็กทั้งสองคนนี้เป็นลูกของกษัตริย์ ถ้าเราจะเอาใจเธอทั้งสองคน คนหน้ามนก็จะทะนงตัวเมื่อไปอยู่กับเราก็จะถือว่าตนเป็นลูกกษัตริย์ จะกลายเป็นนายของเราเข้าไป นี่เป็นอย่างนี้ จึงตั้งอารมณ์เสียใหม่ว่าเราต้องข่มขีข่มขู่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉะนั้นตาชูชกจึงได้นำเถาวัลย์มาผูกมือทั้งสองของกุมารากุมารี แล้วก็เฆี่ยนตีฉุดกระชากใช้อำนาจให้เด็กทั้งสองกลัว นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้เองที่บรรดาท่านทั้งหลายหลายท่านด้วยกันโจมตีองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวสร้างความช่วยแก่บุคคลอื่นเพื่อความดีของตน นี่ความจริงถ้าเขารู้จักองค์สมเด็จพระทศพลเขาก็คงไม่พูดแบบนั้น แต่ว่าเราจะเอาขนมอะไรไปป้อนให้ควายกินละบรรดาท่านพุทธบริษัท ควายที่จะมาชอบทองหยิบฝอยทองนั้นมันไม่มี หรือจะหาขนมเค้กอย่างดีขนมอะไรก็ตามมาป้อนให้กินควายมันก็ไม่ชอบ ถ้าควายมันชอบหญ้าข้อนี้มีอุปมาชั้นใด เมื่อคนที่โง่แกมหยิ่งมันก็เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบคิดแต่สิ่งที่ชั่วร้ายส่วนที่เป็นความดีที่เป็นเหตุแห่งความสบายใจเขาไม่ชอบคิดกัน ตอนนี้ก็จะมากล่าวถึงบุพกรรมของกัณหาและชาลี เรื่องนี้เคยมีพระถามพระพุทธเจ้าในการที่เรื่องเล่าของพระเล่าเรื่องของพระเวสสันดร เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรทรงเล่าเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาพระสงฆ์ที่ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่ากัณหาและชาลีทั้งสองสีนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นขัตติยราช เป็นบุตรกษัตริย์เป็นคนมีจริยาดีแสดงความเคารพนบนอบอ่อนโยนกตาชูชกโดยดี แต่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์พระองค์ทรงพระราชทานแล้วทำไมชูชกจึงได้ทำอย่างนั้น องค์สมเด็จพระพักวันจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุที่จะเกิดขึ้นเช่นนั้นก็เพราะอาศัยกรรมเก่าของกัณหาและชาลี เดิมทีกัณหาและชาลีเป็นลูกของชาวบ้านคือชาวนาธรรมดา ตาชูชกตัวแก่เฒ่าชราคนนี้แกเป็นควายแก่ เมื่อต้นข้าวขึ้นมาใหม่ๆบิดาและมารดาให้สองสีนี้ไปเฝ้าต้นข้าว เพื่อกันควายไม่ให้เข้ามากิน แต่เด็กคนนี้เผลอสองคนนี้เผลอเมื่อไรเจ้าควายแก่ก็ย่องเข้ามากินเมื่อนั้น บรรดาท่านบิดาและมารดาก็ดุว่าเด็กทั้งสองนี้บ้างเฆี่ยนตีบ้างหาว่าละเลยในหน้าที่ เมื่อจะไล่จะปาสักเท่าไรก็ตามทีเจ้าควายแก่ตัวนี้มันไปไม่ไกล ทำทีมันว่าหันหน้าหนีไปแล้วกินหญ้าอยู่ พอโฉมตรูทั้งสองกุมารเผลอเมื่อไรมันก็ย่องมากินต้นข้าวอ่อนเมื่อนั้น เป็นเหตุให้สองกุมารมีความโกรธ จึงได้พากันจับเอาควายตาเฒ่าควายเฒ่าตัวนี้ไปผูกไว้กับต้นไม้ คือเอาเชือกผูกที่สะพายแล้วก็ผูกติดกับต้นไม้ สองคนพี่น้องช่วยกันหาไม้เรียวหนามมาตีควายแก่ตัวนี้เสียจนน้ำจนช้ำน้ำใจ เรียกว่าจนพอใจและจนปล่อยควายแก่นี้ไป นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะกรรมในอดีตที่กัณหาและชาลีตีควายแก่ กรรมนั้นมันมาสนองเธอทั้งสอง เจ้าควายแก่ตัวนั้นมันมาเกิดเป็นชูชก ตอนนี้เมื่อมอบหมายให้แก่ชูชกแล้วกรรมเก่ามันเข้าสนองใจ ทำให้ชูชกเห็นผิด คิดในใจว่าเราต้องปราบปรามให้เด็กคนนี้เข็ดซะก่อนกลัวเราไม่เช่นนั้นแล้วไปอยู่กับเราก็จะทำตัวเป็นนาย เพราะจะถือตัวเป็นว่าเป็นลูกเจ้า เจ้าใหญ่นายโตนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ความสงสัยของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในเรื่องนี้ก็คงจะหมดไปหรือไม่หมดก็ตามใจ เพราะบุคคลที่สอนได้นั้นก็มีอยู่สามขั้นด้วยกันคืออุคติตัญญูมีปัญญาดีมาก แนะนำแต่เพียงหัวข้อก็มีความเข้าใจ คนระดับที่สองรองลงมานั้นไซก็คือวิปจิตัญญู คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าแนะนำหัวข้อเขาไม่เข้าใจ จะต้องอธิบายนิดหน่อยจึงจะเข้าใจ คนประเภทที่สามเรียกว่าเนยยะ คนประเภทนี้จะสั่งสอนเท่าไรก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้ แต่ก็มีความดีเข้าถึงไตรสรณาคมมีศีลห้าบริสุทธิ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีจัดเป็นกัลยาณชน ไม่ว่าคนดีหรือว่าคนงาม แต่คนประเภทที่สี่คือปทะประมะท่านแปลว่ามีบทบาทอย่างยิ่ง บุคคลประเภทนี้จะเป็นชายจะเป็นหญิงจะศึกษาวิชาการสูงขนาดไหนก็ตามก็มีความโง่เป็นปกติ เรื่องความดีเรื่องบุญเรื่องกุศลทำตนและบุคคลอื่นให้มีความสุขบุคคลประเภทนี้ไม่เคยคิด และก็เป็นคนไร้เหตุไร้ผล ไม่ยอมรับทราบผลของบุคคลผู้ใดเหตุผลจะเป็นรายการใดฉันไม่ฟังฉันต้องการอย่างเดียวคือคัดค้านให้มันพินาศไป แม้แต่ประเทศชาติของตนที่กำลังเป็นไทยไม่ใช่ทาส บุคคลประเภทนี้ก็กำลังพยายามทำลายชาติให้พินาศโดยการขายชาติให้แก่ศัตรู ความจริงตัวเองของเขาเองเขาไม่รู้หรอกบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าการขายชาติของเขามันจะมีผลร้ายสักเพียงใด ญาติพี่น้องของเขาทั้งหลายที่เกิดอยู่ในประเทศไทยก็จะพากันลำบาก ตัวเขาเองที่ถูกป้อยยอบอกว่าถ้ายึดประเทศชาติอื่นเขาที่จ้างเขามา ยึดประเทศไทยได้เมื่อไรเขาจะให้เป็นใหญ่ แล้วว่าใครที่ไหนเล่าท่านบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายเขาจะให้คนจางไรประเภทนี้ปกครองประเทศ แม้แต่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านปู่ย่าตายายของเขาเขายังทรยศได้ และเจ้านายผู้จ้างเขาเป็นอะไรที่เขาจะไว้วางใจเรื่องการไว้วางใจย่อมไม่มี ในที่สุดคนอัปรีพวกนี้ก็จะต้องตายโหงไปตามๆกัน นี่เราพูดกันเรื่องกรรมนะ กรรมของกัณหาชาลีเป็นเช่นใดคนที่สร้างกรรมชั่วไว้ผลกรรมก็จะต้องรับเหมือนกัน ที่นำผลกรรมมากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ให้มีความเข้าใจในกฎของกรรมที่เป็นความดีหรือความชั่ว ขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังตัวจงอย่าคิดว่ากรรมชั่วนิดหน่อยมันจะไม่ผล ตามที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวถึงกฎของกรรมของกัณหาและชาลี ความจริงถ้าจะคิดกันไปโดยวิธีเจ้าควายตัวนี้มันมาลักข้าวเขากิน การลงโทษประเภทนั้นควรจะมีผลสนองกันกล่าวคือหายกันไป แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นมันไม่หายดิมันติดตามมาเล่นกันหาชาลีเข้าในชาติสุดท้าย ตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ และขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้ฟังแล้วจำไว้ให้ดีด้วย จงอย่าคิดว่ายุงตัวเล็กๆมันเป็นเด็กฆ่าแล้วไม่บาป หรือที่เขากล่าวกันบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาฆ่ากินกัน และกรรมทั้งหลายเหล่านี้นั้นมันก็ไม่ให้อภัยกับบุคคลผู้ฆ่าเหมือนกัน ต่อไปในชาติเบื้องหน้าถ้าเกิดใหม่ก็ต้องฆ่ากันไปฆ่ากันมาผลัดกันฆ่าอยู่แบบนั้นเช่นเจ๊กกับหมูเจ๊กกับไก่เป็นต้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และดูในการต่อไปเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของเทวดา การที่ชูชกจะรู้ ว่ากัณหาชาลีอยู่ที่ไหนก็เป็นเรื่องของเทวดาช่วย ที่นางผุดขอโทษ นางอะไรล่ะ ที่เป็นเมียของชูชกอมิตดา อยู่ๆเธอก็โกรธชูชกขึ้นมาหาว่าชาวบ้านด่าเธอเธอปฏิบัติความดีกับชูชกมาก ดีเกินหน้าไปเป็นเหตุให้บรรดาสาวสันกำนันในคือหญิงชาวบ้านแถวนั้นถูกผัวไปต่อว่า ว่านางอมิตดาเขามีผัวแก่เขายังมีความดีสร้างความดีให้แก่สามีมีความสุข ส่วนตนเองเป็นสามีภรรยาอายุไล่เลี่ยกันแต่ไม่ปฏิบัติตามนั้น ทำให้มีความทุกข์เมื่อบรรดาหญิงทั้งหลายเหล่านั้นพากันได้รับการกระทบกระเทือนถูกด่าว่าจากสามี จึงได้มาโกรธนางอมิตดานี่เป็นนิสัยพาล มันด่ามาว่ามาพูดประชดประชัน อยากจะให้นางอมิตดานี่นั้นไปเสียจากที่นั้นตัวจะได้มีความสุขสามีจะได้ไม่ว่าไม่ด่าไม่ทุบไม่ตี และนางอมิตดามาถูกหญิงทั้งหลายเหล่านั้นว่าประชดประชันใจก็นึกขึ้นมาว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระทรงทันพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ออกสู่พิเนศกรมจะต้องให้บุตรและภรรยาเป็นทาน ความจริงนางไม่รู้เรื่อง เพราะบ้านเมืองสมัยนั้นไม่มีวิทยุไม่มีหนังสือพิมพ์ แต่ที่นางรู้ขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเทวดาเขาดลใจ ให้พูดไปแบบนั้น ให้ชูชกไปขอสองกุมารมานี่เป็นเรื่องของเทวดาเขาแนะนำถ้าหากว่าพระเวสสันดรไม่มีโอกาสให้สองกุมารเป็นทาน พระเวสสันดรก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ และเมื่อกัณหาชาลีทั้งสองสีนี่ใช้ถูก ชูชกทรมานไประหว่างทาง ก็ปรากฏว่าเทวดาก็เข้ามายุ่งอีก คือหมายความว่าเทวดาเมื่อเวลากลางคืนก็แปลงเป็นพระเวสสันดรองค์หนึ่งแปลงเป็นพระนางมัทรีองค์หนึ่ง มาให้สองกุมารนอนบนตัก ปฐมพยาบาลจนหลับไปพอตื่นขึ้นเช้าทั้งสองเทวดาก็หายไปชูชกลากไปคราวนี้ เทวดาผู้เป็นเจ้ากี้เจ้าการก็เลยพาชูชกหลงทางไปหาพระเจ้าปู่ เมื่อไปหาพระเจ้าปู่ใกล้ๆพระเจ้าปู่เห็นเข้าพระเจ้าปู่จึงได้ให้อมาตย์ทั้งหลายไปตามเข้ามาเพราะจำได้ว่าเป็นหลาน ว่าไอ้ใครหนอมันลักหลานของเรามานี่ไปจับมันเข้ามา เมื่อพระเจ้าปู่นะเห็นพบพระเจ้าหลานแล้วจึงได้เรียกสายหลานแก้วทั้งสองให้ขึ้นมานั่งบนตักตอนนี้เทวดาก็สร้างความเมตตาขึ้นมาอีก แล้วก่อนที่พระเวสสันดรจะไปก็เทวดาดลใจให้ถูกไล่ นี่ตอนนี้เทวดาก็ดลใจให้บรรดาพระเจ้าปู่พระเจ้าย่าคือพระเจ้ากรุงสนชัยกับพระนางผุสดีคิดถึงพระเวสสันดร บรรดาประสบนิกรทั้งหลายที่เคยโกรธก็ไม่โกรธที่ชาวบ้านเขาโกรธก็เทวดาแกล้งดลใจให้โกรธนี่มันเรื่องของเทวดา ปรารถนาจะให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าให้ได้ให้บำเพ็ญบารมีให้เต็ม เมื่อเด็กทั้งสองพบพระเจ้าปู่พระเจ้าย่าแล้วจึงได้บอกว่าพ่อตีราคามา ถ้ายังไม่ชำระหนี้ก็ยังไม่เป็นไทยยังเป็นทาสของชูชกอยู่ สมเด็จพระเจ้าปู่จึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณอนุญาตให้นำเงินนำทองมาถ่ายหลาน แล้วก็เลี้ยงดูชาชกชูชกจนอิ่มหนำสำราญเมื่อแกกินมากเข้าไปธาตุย่อยไม่ไหวเพราะเป็นขอทานมานานไม่เคยกินของดีๆในที่สุดตาชูชกนี้แกก็ตายเพราะธาตุไม่ย่อย พระเจ้ากรุงสนชัยจึงบอกให้คนทั้งหลายประกาศหาญาติของตาชูชกก็หาญาติไม่ได้ เป็นอันว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ยกให้ชูชกก็ตกเป็นของหลวงไป และยังถามสองกุมารว่าบิดามารดามีความสุขหรือประการใด เด็กทั้งสองก็บอกว่าบิดามารดามีความทุกข์มาก ลำบากด้วยความเป็นอยู่และการบริโภค ฉะนั้นพระเจ้ากรุงสนชัยบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอจึงสั่งจาตุรงคเสนา ยกกองทัพไปรับพระเวสสันดรกลับเข้าเมืองนี่เรื่องมันแค่นี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่คนเขาโจมตีพระเวสสันดรจะเห็นกับเขาด้วยเลย จงพากันรับทราบกฎของกรรมว่ากรรมเล็กเล็กน้อยมันย่อมให้ผลใหญ่อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี